โอ้ยลำบากลำบน
ตูดแตก
โอ้โหที่นั่งนี้ก็แบบแย่จริง
<laughs> ไม่ชอบกางเกงว่ะ
จริงนี่เป้าขาดแล้วนะเนี่ยมันให้ดูไม่ได้ไงเป้าขาด
อ๋อ ยังไงเรามีเซนแบบ auto โอเคเยี่ยมไป
เออ โอเค เริ่มกันเลยโอ้โหไม่ได้เจอกันนานนะฮะ
มา อืม
เราเข้า intro อย่างว่าเราเข้าไปแล้วแหละตอนนี้
แล้วเข้า intro แบบเมื่อกี้อ่ะ
เมื่อกี้เราเข้าไปแล้วโอเคเราห่างหายไปนานรายการถกหนังนะครับห่างหายไปนานมากเลยเพิ่งกลับมาทำเพราะว่าช่วงนี้แบบนั่นเอียดอยากมีรายการอยากทำเต็มไปหมดเลย
เออ ใช่ plan จะทำเต็มไปหมดเวลาก็
เออ น้อยไง
ไม่มี
<laughs> ทำงานโอ้โหเวลาว่างหาตรงกันยังยากเลย
<laughs> โอเค ใช่แต่ตอนนี้ก็คือกลับมาแล้วกับถกหนังนะครับผม
ถกหนังครับผม
อ้าว
วันนี้เราดูเรื่องอะไรมาคุณมาเกีย
วันนี้เราไปดูเรื่อง Face of Anne แล้วก็ชื่อไทยก็ชื่อแอนนะครับผม
ใช่ชื่อแอนเลย
แบบว่า โอ้
ผมคิดผมขอเกริ่นผมขอพูดก่อนเลยว่าเรื่องเนี้ยผมว่าจะไม่มีการพูดถึงในเรื่องเลยเพราะผมคิดว่าคนไปดูควรดูอ่ะผมว่า
<laughs> ก็ควรจะไปรู้เองอ่ะ
แล้วถ้าเกิดเราพูดในเรื่องสักนิดนึงมามันจะไม่หนุกเว้ย
ใช่ใช่
คิดว่านะมันก็นั่นแหละมันเป็นหนังที่
จะพยายามกักที่สุดแล้วกันไม่ให้แบบว่าพูดเนื้อเรื่องออกไปเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยก็ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเรื่องเนี้ยแนะนำคนไปดูแบบสุดๆสุดๆสุด
ใช่ใช่ ใช่สนุกสนุกมันไอ ใช้คำว่าสนุกเรียกว่าดูสนุกแล้วกันเพราะว่ามันเป็นหนัง thriller
ๆใช่มันเป็นหนัง thriller ครับ
เราจะไม่ได้แบบรู้สึกว่าว้าวโอ้โหเอ้เฮอะไรอย่างมันมากแต่ว่าเราต้องอินไปกับมันนะใช้ความคิดไปกับมันเว้ย
ใช่ครับ ใช่เราต้องแบบว่าระดมแบบว่าดูสมองเรื่องนี้พูดได้เลยว่าแบบเรามาดูแบบเฉยๆเรื่องนี้จะไม่สนุก
ใช่
แต่ถ้าเกิดคุณมาดูตั้งใจมาดูหนังเรื่องเนี้ยคุณจะสนุกมากๆเรื่องเนี้ย
ใช่ใช่
อืม
ต้องตั้งใจดูระดับหนึ่งเลยเพราะว่ามันต้องคิดตาม
มันหลุดโฟกัสไม่ได้ใช่มันต้องคิดตามมันหลุดโฟกัสไม่ได้ครับเรื่องนี้
ใช่ใช่ ใช่มันหลุดโฟกัสมันมีน้ำเว้ยแต่ก็น้ำบางทีที่มันโผล่มาเป็นน้ำมาแม่งก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่ มันเก็บทุกจุดรายละเอียดเลยอะครับ
ใช่ใช่
แล้วมันเป็นแบบว่า ผมไม่เคยเห็นหนังไทย thriller ประมาณเรื่องประมาณนี้นะ
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเอาจริง
ปกติไทยอ่ะผมจะเห็นเป็น thriller ผสม horror
ใช่
อันนี้มันจะ horror น้อยมากแต่อันนี้มันจะเน้นไปที่ thriller แบบว่าหนักมาก
มันมีส่วนที่น่ากลัวแต่ก็ไม่ใช่ส่วนที่เราต้องเน้นมันอ่ะมันมีเพราะมันต้องมีส่วนน่ากลัวแต่ว่ามันไม่ได้เป็นส่วนหลักของเนื้อเรื่องอ่ะ
ๆใช่ เพราะว่าเนื้อเรื่องเดิมทีก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยบางทีก็คือต้องบอกว่าไงเดียก็จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรสังคมปัจจุบัน
มีการแบบสังคมปัจจุบัน
reference
มีความติดเทชั่นอะไรพวกนั้นอ่ะมีอยู่
ปัญหาในปัจจุบัน ใช่มีอยู่ก็เป็นประเด็นหลักๆอยู่ในตอนนี้แล้วเขาก็คือใส่ประเด็นหลายๆอย่างเข้ามาในเรื่องนี้ด้วย
อืม
อ่า
มีการพูดถึงว่า โลกมีการพูดถึงโลกในโซเชียลมีเดียแหละว่ามันเป็นยังไงนิดหน่อย
โซเชียลมีเดียเป็นยังไงแล้วปัญหาของวัยรุ่นเป็นยังไงอะไรเงี้ย
นิดหน่อยเออนิดหน่อย
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจริงๆหนังเรื่องเนี้ยผมไม่แบบว่าจะดูในเรื่องหรือดูอะไรหรอกคือผมเห็นโปสเตอร์ว่ามันมี Music BNK ผมก็พุ่งมาเลยบอกว่าเรื่องเนี้ยผมจะดูวันนี้
อ๋อ
Day One ผมก็เข้าเลย
ซีมิวสิกมิวสิกเนี่ยแต่ว่าไม่แย่นะเว้ยมิวสิกเอาจริงกับภาพจำของผมอะที่เป็น
โอเค
BNK เนี่ยไทยบ้านอะไรอีกวะคิดไม่ออกแต่แบบมันจะ
อืม Oh my god <laughs>
BNK อะว่า BNK แสดงหนังมันจะแบบดูนิดนึงแหละแต่พอดูเรื่องนี้ก็ไม่แย่นะเว้ยไอ้มิวสิกใช่ไหม
ใช่ Music กับเจนนิส
ก็ไม่แย่นะเว้ย
อืม
ไม่เลวดีก็เรียกว่าดีเลยมั้งเพราะว่า
อืม
ปกติ BNK อ่ะแสดงหนังอ่ะมันจะมีความสะดิดสะดิ้น
อืม
ความเป็นสาวน้อยอันนี้ก็
ใช่
ไม่ค่อยมีเอาแค่มิวสิกอ่ะไม่ค่อยมีเลยนะ
อ๋อแสด งว่าคุณไม่เคยดู Where We Belong ใช่ไหมถ้าเกิด Where We Belong เนี่ย
ไม่เคยผมไม่ได้แฟนแต่ดูแค่บางเรื่อง
เออถ้า Where ถ้า ถ้าเกิดดู Where We Belong เนี่ย ก็คืออันนั้นคือเขาแบบคัด top แบบว่าสายแสดงของ BNK มาละมั้งอ่ะ
เหรอ
ผมไม่รู้จริงๆคนอื่นก็อาจจะแสดงดีนะแต่ว่าผม ไม่รู้ว่าผมแบบว่าอวยมิวสิกหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามิวสิกกับเจนิสเนี่ย เรียกได้ว่าโอเค
อ๋อเป็นตัวท็อปเหรอ
ผมว่าเป็นคนที่แสดงหนังโอเค
เออเพราะผมดู ก็ชอบนะแบบอารมณ์แบบมาเต็มมากเลย
อ่าใช่ ใส่อารมณ์เต็มใส่เขาเรียกว่าความรู้สึก feeling อินบทอะไรเงี้ยครับคือเขาเก็บได้เต็มแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยเอานักแสดงแบบว่านักแสดงหญิงแบบ
เออ
top top ของแบบว่าปัจจุบันนะในภาพยนตร์ในเขาเรียกว่าอะไรวงการภาพยนตร์ไทยเนี่ยมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็ไม่จริงๆก็ไม่ได้มีแค่นักแสดงเนาะมีนักร้องมีอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ใช่ เออนักร้องเป็นนักร้องด้วย
ใช่คนน่ารักน่ารักเต็มนะครับผมก็
มึงมาดูสาวใช่ไหม
ไม่โอ้โห
โอ้โห
จริงๆก็คือมาดูมิวสิกแต่ว่าคนอื่นก็น่ารักเหมือนกันแล้วก็แต่ละคนเนี่ยแสดงแบบว่าไม่ได้แย่เลยนะ
อ่า
อ่า
ไม่มีคนแย่มั้งมันดีมันจะมีคนหนึ่งที่ดูเหมือนหลุดเว้ยแต่มันผมมองว่ามันเป็นการจงใจหลุดที่มันรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นเว้ย
มี ไม่ใช่มันไม่ใช่การหลุดแบบธรรมชาติอ่ะ
เออมันคือ
ผมรู้ว่าแบบว่าอันเนี้ยมันคือแบบเหมือนจงใจหลุด
มันเหมือนเขามันเป็นบทเว้ยคุณต้องดูหนังอ่ะมันเป็นส่วนที่มันจงใจหลุดอ่ะแน่ๆมันไม่
ใช่คุณแต่รู้สึกเลยว่ามันมีช็อตหนึ่งอ่ะมันหลุดเว้ย
make sense อ่ะแต่พอเรามาดูไปเรื่อยว่าอ๋อที่เป็นอย่างนั้นเพราะอย่างนี้อะไรอย่างนี้เว้ย
อ๋อมันถึง late ใช่ไปถึง late เนี่ยอ๋อพอมันเข้าถึงประเด็นตอนสุดท้ายอะคุณจะรู้ว่าทำไมตัวละครเนี่ยมันถึงออกมาเป็นภาพนี้
มันต้องทำอย่างนั้นมันถึงมันทำไมถึงเป็นถึงเกือบบอททำไมมันทำแสดงอย่างนั้นเออเว้ย
ใช่ ใช่
มันดี
ตอนแรกผมก็ขัดใจแล้วผมก็แบบมันต้องบอกไงเดี๋ยวมันอยู่ช่วงแรกๆด้วยแล้วผมรู้สึก
เออ เอออะไรวะมึงแบบขัดใจมึงแบบไอ้เหี้ยเขาแสดงกันแบบเป็นขั้นเป็นตอนดูแบบมีจริตออกมาตลอดอยู่มึงก็ข้ามขั้น
เออ
<laughs> โอ้โห
ใช่ใช่ใช่ครับ
พอมาดูตอนจบคือเข้าใจแบบ
อืม
สุดยอดเลยไหม
อืมอืมเพราะมันทุกอย่างมันแบบว่ามันเคลียร์
เออ
คุณจะแบบว่าเข้าใจทุกอย่าง แล้วคือแบบว่ามันเป็นแบบว่าการเล่น thriller แบบว่าค่อนข้างจะหนักคือเขาอยากจะกดจุดไหนให้คนดูอะครับเขาจะกดเรื่องเนี้ยมันจะกดหนักมาก
อืม
คือถ้าเกิดอย่างหนัง เรื่องอื่นๆเนี่ยมันอาจจะแบบว่ามีให้มาผ่านๆเนาะแต่เรื่องเนี้ยสมมติเรื่องเนี้ยมันชื่อแอนใช่ไหมครับ
อ่า
เขาจะกดคำว่าแอนอะเข้ามาในสมองคุณแบบว่าหนักมากๆครับในช่วงต้นแบบให้คุณเข้าใจกับคำว่าแอนนะครับ
อ่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องคิดตามตลอดเวลาแล้วสนุกเราจะได้คิดตลอดว่าเอ้ยหรือมันเป็นอย่างนี้หรือมันเป็นอย่างนั้นใช่แล้วแบบเขาจะทิ้งแบบทิ้งครูมาให้เรื่อยว่าแบบมันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เขาจะให้คำตอบเรามาเรื่อยๆแต่เขาจะไม่เฉลยสักที
อืม
แล้วมาเฉลยตอนสุดท้ายซึ่งเขาจะให้เราคิดตามคิดตามคิดตามไปเรื่อยได้เว้ยหนังเรื่องนี้คิดตามแล้วสนุกแต่ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเวลาที่มันเฉลยมันจะรู้สึกว้าวเลยมันจะแบบเฮ้ยว้าวมันจะแบบเฮ้ยนิดนึงอะ
ใช่ มันจะไม่เหมือนที่เราคิดสักทีเดียวอะ
อืมใช่ใช่
ทีแรกอะมันเป็นองค์แรกอะแล้วพอคิดว่าอ๋อเป็นแบบหนังประเภทนี้ไปเลยพอมาถึงอีกองค์หนึ่งที่มันตัดมาชีวิตปกติอะ
อืม อ่า
ก็อ๋อจริงๆแล้วมันคือเป็นอย่างนี้สำหรับมันตัดกลับไปอ๋อไม่ใช่เหรอเออมันหักไปหักหักหัวแล้วออกมา
ใช่ ใช่ครับ
มันไม่ได้คิดยากเว้ยมันไม่ได้แบบเดาทางต่อไปยากแต่แค่แบบมัน มันเขาเรียกว่ามันกักดีอ่ะมันแบบกักถูกจุดไม่ใช่กักโง่ๆอ่ะ
ใช่
เออ
แล้วผมก็คิดว่าแบบผู้กำกับเรื่องเนี่ยคนเขียนบทเรื่องเนี่ยโคตรเก่งมากๆอ่ะ
อืม
คือแบบว่าคุณคิดเรื่องแบบเรื่องแบบนี้ออกมาได้ไงวะแล้วคือผมงงว่าแบบแล้วนักแสดงมันแสดงเรื่องนี้ได้ไงวะแบบ
เออ
เออแบบผมไม่พูดแล้วกันว่าทำไมมันแบบมันขนาดนั้นนะ
เออทำไม มันเพราะว่าพูดถึงอ่ะมันต้องไปถึงแบบส่วนในเรื่องเลยเว้ยแล้วแบบใช่แล้วเรื่องเนี้ยมันไม่ค่อยทิ้งอะไรด้วยเว้ยมันจะพวก
อืม
องค์ประกอบหนังแล้วก็อะไรว่า dialogue อ่ะเราจะเห็นว่ามัน bug ตอนแรกมั้งพออ่านตอนหลังก็จะเข้าใจว่าทำไมต้อง bug
อืม
แล้วก็พวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะแบบข้อมูลในหนังพวก เกมพวกแบบ
อ่าใช่
หมออะไรพวกเนี้ย
หลายๆอย่าง
ตามเก็บครบมากคือไม่ค่อยมีอะไรที่มันแบบ
มันไม่เคลียร์มันเคลียร์ทุกเรื่อง
เราไม่มีคำถามในหัวเลยดูจบว่าแบบอ้าวมึงใส่มาทำไมวะแบบมันไม่มีเลยไหมทำไมต้องอย่างนี้ทำไมต้องอย่างนั้นคือแบบมันจะเคลียร์หมดอะชอบเก็บครบโคตร
อ่า อืมใช่ อ่าถึงถ้าจบเอาจะออกแนวปลายเปิดออกไปนิดๆแต่ก็ผมว่าโอเคกับการจบแบบนั้นด้วยผมโอเคทั้งเรื่องแต่ว่าตอนจบและ
ๆอืม อ่า
โอเคทั้งเนื้อเรื่องโอเคทั้งบท คือผมต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนที่ผมจะดูแอนนะผมไปดูหนังเรื่องหนึ่งมาแล้วก็แบบ <laughs> โอ้ my god
อะไรร้อยขาอะไรร้อยขา
โอ้ โอ้ my god ตอนแรกผมคิดว่าค่ายนี้เนี่ยก็น่าจะทำโอเคนะผมว่าเรื่องเนี้ยมันเขาทำก่อนที่เขาจะทำค่ายหนังดีๆออกมา
อ๋อ
โอเคผมไม่พูดเรื่องนี้แล้วกันมันก็อยู่
ข้ามข้าม
คนละเรื่อง
ไอ้ตื้อนะ
โอ้ my god ผมแบบโอ้ my god
<laughs> ห นังดีๆที่ทุกคนคู่ควรผมไม่ได้ดูแต่ผมก็คงไม่ดูก็แหละ
อืมถ้าเกิดผมคิดว่าคุณคิดว่าผมเนี่ยอวยเรื่องนี้มากเกินไปอาจจะเป็นเพราะว่าผมไปดูเรื่องนั้นมาก่อนก็ได้
อ๋อไปชิมของเฮี้ยมาแล้วมาชิมตรงนี้มันก็เลยอร่อยแปลกๆ
<laughs> เออนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้
<laughs> ประมาณนี้ เรามีอะไรพูดถึงไหมเรื่องนี้ก็ไม่มีแล้วมันก็
อืม
ดีแหละแต่แค่ คนที่กูไม่ได้ดู trailer ของแอนเนี่ย trailer มันแบบเป็นแนวไหนวะ
ก็นี่แหละก็ ไม่คิดไม่ได้แบบว่าบอกจนเคลียร์ก็คือดี deserve
มันมีไอ้กวางใน trailer ปะ
Vertigo อะ
มีใช่ไหม
นี่
หนังเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่หนังไล่ฆ่ามันมีฉากไล่ฆ่าแต่ว่าคนที่จะมาดู slasher อ่ะมันไม่
มันไม่ horror หนังอืมใช่ไหม
ได้แบบเน้นย้ำนะ
ใช่ ถ้าเกิดคุณจะมาดู
เออ
slasher คุณมาดูเรื่องนี้คุณก็ผิดหวังอะผมบอกแค่นั้นเลย
ใช่มันไม่ใช่มันเป็นแบบมันเป็นหนังตีความใช้ความคิด logic ดูอ่ะมันจะไม่แบบดูแล้วว้าวดูแล้วเฮ้ยดูแล้วแบบเหวออ่ะมัน
ใช่ครับแล้วก็น่าจะติดเรท
เละติดอยู่มั้งก็มีเลือดอะไรถึงจะไม่เละมากแต่ก็มีเลือดมีอะไรอยู่อ่ะ
นิดหน่อย เรท อ่าใช่ อ่าใช่ครับไม่ใช่เรทแบบเรทแบบว่าภาพอนาจารแต่เป็นเรทพวกเลือดอะไรพวกนี้มากกว่า
ได้เป็นเลือดแต่ก็ไม่หนักมากไม่ถึงกับแบบเละ
อ่า ไม่หนักไม่หนักไม่หนักใช่
เลือดไหลอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ่าใช่ครับดูได้ดูได้แต่
ดูได้ดูได้ ประมาณนี้แล้วกันก็จะมีแค่นี้
ใช่ อ่าพูดมาเดี๋ยวหาว่าอวยถ้าเกิดผมกด10ได้ผมกด10แล้ว
เออดูสนุกสนุกแต่
ถ้าเรื่องปกติผมให้9แต่มี music ผมให้10
ไอ้ควายมึงซื้อกันแดงเออแต่อีกเรื่องนึงผมเออพอขี้มุมหนึ่งผมว่า อาจจะไม่ใช่หนังสำหรับทุกคนก็ได้มั้งมันไม่ใช่หนังดูง่ายเท่าไหร่อ่ะ
ใช่หนังมาดูไม่ง่ายนะครับแบบว่าบางคนแบบว่ายังแบบว่าเด็กมาดูแบบว่าจะพูดยังไงดีอะคนที่แบบยังคิดตามหนังยากแบบไม่ค่อยได้เงี้ยคุณมาดูคุณอาจจะไม่เข้าใจแล้วคุณอาจจะงงและจะไม่สนุกนะ
มัน อืม มัน คือหนังมันไม่ได้แบบ หนังมันไม่ได้เรื่องแบบมีอะไรแบบขั้นตอนยุ่งยากแบบ Tenet หรือแบบพวกอะไรพวกนั้นนะแต่แค่มันเป็นหนังที่ไม่ได้ดูง่ายอ่ะคือมันไม่ได้เหมือนหนังแบบ
อ่า
อ๋อเรื่องอะไรดีวะ
แบบ อะไรการ์ตูนง่ายๆนะโดเรมอนนะมันไม่ได้แบบง่ายเหมือนโดเรมอนนะ
เออ เอาไม่มาเวลดีกว่าอย่างมาเวลเขาจะเสิร์ฟมาให้มีคนดีมีคนร้ายเขาจับตัวประกันไปช่วยจบมี
โอเค อ่าโอเค
pattern ที่สวยงามเรียบง่ายเข้าใจง่ายใช่ไหม
อืม
อันนี้ต้องคิดตามนิดนึงว่ามันอย่างนี้อย่างนั้นเพราะมันจะไม่มันจะเสิร์ฟมาให้มันจะเอามาตั้งให้คุณแต่เขาจะไม่บอกคุณต้องอ่านเองอ่ะคุณต้องคิดเองคุณจะเข้าใจเว้ยประมาณนี้แต่ไม่ได้เข้าใจยาก
ว่าคิดยังไง ใช่ใช่ อืม
ประมาณนี้แล้วกัน
โอเคครับก็วันนี้ก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับผมก็
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็
อืมใช่ 70 sub แล้วครับผู้ชม
ว้าวถ้าเกิดครบเท่าไหร่ครบ100ครบ200ครบ 300
ครบร้อยฉลองพันฉลองแสนฉลองฉลองหมดเลยเนี่ย
เหรอโอเค โอเคเยี่ยมไปเลยครับผมก็ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราเสนอมานะครับผม
ครับผม
ก็วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอาจจะไปต่ออีกสักเรื่องหนึ่งมั้ง
มั้งเลย
ก็ว่ากันโอเคครับวันนี้เราไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดูก่อน สวัสดีครับ